ก็บกันเบิ่งค่ะ
พ้ออีกแล้วครับ
โอ้ย สองดอก
โอ้ สุดยอด สะออน สะออนดอกงามเลยเมื่อกี้
เป็นเนื้อปะเนี่ย ค่ะ ก่อนเปิดให้เบิ่งกันสดๆ เลย ขอเบิ่งกัน ออกกี่ดอก อุ้ยพี่ ดอกน้อยมันเนาะ
เห็ดตรงฝนครับ โอ้ คุณครับ แดงทำทามเลยครับ ขี้เข็บแดงไง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กันที่ภูสูงบ้านคำบากคือเก่าครับ ในเวลารุ่น เห็ดผึ้งช็อกโกแลตครับ เดี๋ยวก็
ดอกนี้บ่เอาดอก
ได้ปะ
บ่ ป้าแน่
ตุ่ม
ฮะ สองดอกของตัวนี้ เห็นบ่งาม
ผึ้งแดงครับ ถ้าฝนนี่ตกใส่แป๊บเดียวบาน โอ้ย ขา ยาวแฮงครับเลย
โอ้ เฒ่าแล้วบ่ได้เอาจ้ะ
ก็ได้จังซี่เต็มกะตาเนาะ พอแล้วครับ ส่วนไม้ครับ มื้อนี้ เห็ดระโงกขาวครับ ข้างในครับ ดอกนี้ ไข่เห็ดระโงกเหลืองครับ โอ้โห ยุง ยุงเต็มเลยครับ เห็ดตรงฝนครับ ดอกงามๆ ที่แกงแซ่บครับ รสชาติคล้ายกับเห็ดขอน ครับ ดอกใหญ่เลยครับอันนี้ โอ้ กับขากรุบ
โอ้โห ไม่เป็นไร
ดอกฉ่ำแฮง ขอบคุณครับ โอ้ ขาว ละโงกขาวครับ โซนนี้ส่วนมากบ้งกือจะกัดกินหมดครับ สังเกตดีๆ ดอกใหญ่ๆ จังซี้ ไข่ใหญ่ๆ จะได้ออกน้อยแฮงครับ ใบไม้ค่อนข้างจะหนา ซน
บ่กิน
บ่ได้ บ่ครับ อุ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ อ่อนเลยครับ สามดอกนี่แม่ บานถิ่มซ้ำ ดอกงามๆ นะครับ สองดอกครับ ดอกตูมเลย ดอกหนึ่ง ขึ้นมา ไม่เป็นไร
ดอก
ถ่ายยากครับ ป่าหก
เป็นหยัง บ่งกิน แม่งขาลอยจ้ะ ปล่อยให้มันบานเลย
ฮอดโซนเห็ดผึ้งแดงเฮาแล้ว ดอกใหญ่อีหลี
ดอกใหญ่ดอกงามนี่ค่ะ
อ่อนอีหลีครับ ไม้นี่ย่างประมาณกิโลกว่าครับ ก็สิมาฮอด ไกลเติบอยู่
แต่เห็ดดอกใหญ่เนาะ
สะออนเนี่ย
ดอกตูม
แม่น ดอกตูมครับ ก็ปล่อยเขาเป็นเสือไป ตรงนี้ครับ นี่ครับ ดอกใหญ่ๆ โอ้ย เดี๋ยว ดอกใหญ่ส่ำนี้นะ อ่อนเลย โอ้ คุณครับ แดงทำๆ เลยครับ ขี้เข็บแดงใหญ่ เพิ่งได้ขึ้นมาฮอดครับ โอ้โห มื้อนี้สุดยอดแฮง คนหลายอีหลีเนาะ เป็นประวัติศาสตร์ครับ ย่างมาได้ก็พอชาวบ้านครับ ส่องกะตากันกับเป็นม่วน <laughs> นี่ผลงานเนาะครับ
รอบนี้มีแต่เห็ดผึ้งแดงจ้ะ แดงขาลาย
สะออนอีหลีครับ
ดอกใหญ่ๆ งามๆ
แม่นครับ เฮาลงไปทางใต้ เท่าที่เหมือนเลยเนาะ เสียดายแฮงครับ บ่ซั้นล้นกะตานี่เลยครับ ที่เฮาบ่เก็บดอกบานเพราะว่าเฮาต้องการเอาไว้เป็นเชื้อครับ
มันพอทั้งนี้แล้วนี่ว่าสิเมี้ยนเมือ
ครับ
เมี้ยนลงภูเนาะ
ช่วงท้ายๆ ครับ ก็ยังบ่พ้ออีกคือเก่า ผู้หมานเนาะ มื้อนี้ ด้านหลังเฮาพ้อเป็นเห็ดอันนะครับ ผึ้งแดงขาลาย ต้นนี้กำลังออก กำลังขึ้นเลย เบิ่งครับ งาม
แม่ว่าดอกใหญ่
นี่ครับ เอาไปครับ
มันออก มันดอกตอนนั้น
โอ้ มันดอก ขางามเนี่ย เบิ่งดอกทีละครับ ขางาม โอ้
ดอกงามเลยจ้ะ
แดงขาลายครับ
เก็บค่ำๆ เนาะ มื้อนี้ ฝุ่นดอกนึงมาอยู่
เอาได้อยู่บ่
ได้ ได้
นั่นๆ ดอกหนึ่ง เห็ดละโงกขาว เอ้า
กำลังสิออกบ่เห็ด
พอแล้ว พอแล้ว ออกคือกัน บ่ มือหมานนะครับ ช่วงขาออกได้ครับนี่ ขอนไม้ตาย แม่นๆ จ๊ะเอ๋ เห็นว่าวุ่น นี่เลยครับ มาเลยครับ นี่ อันนี้เป็นเห็ดระโงกแดง
ระโงกแดงกำลังออก ขอเบิ่งกัน ออกกี่ดอก อุ้ยพี่ ดอกน้อยมันเนาะ เห็ดระโงกแดงดอกบ่ค่อยใหญ่จ้ะ ดอกมันสิน้อยๆ
แต่ว่าสีเขานี่สุดยอดเลย
เห็นระยะไกล
ขึ้นกล้องเตะตาดีคักเลยครับ
เห็นระยะไกลเลยจ้ะ คันออกนี่ โอ้ คือสิคันออกหลายนี่งาม ออกให้เป็นทุ่งดอกไม้เลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไหน
แวมไพร์นี่ นี่ นี่ นี่
โอ้ย ตกใจ
ย่างไปทางหน้าดีกว่าครับ นี่เป็นป่าบากไงจังซี่ เห็นบ่ครับ เห็ดมักออกจังซี่ล่ะ พุ่น พุ่น ดอกหนึ่ง พุ่นหนึ่ง <laughs> ถึงเขาด้วย เอ้ย เห็ดผึ้งแดงขาลาย นี่ครับ
โอ้โห ดอก
โอ้ย เฮ้ย พูน พูน พูน
ป๊าด
เมื่อกี้แนมทะลุกล้องไปเลยครับ เห็นเลย
เป็นแถวเลยจ้า
โอ้โห มัน
ป๊าด ออกทางไหนก็ออกคักออกแน่ค่ะ ค่ำเลยเด้ค่ะเนี่ย ออกข้างนอก
สวยงามแฮงคม คมนี้ เบิ่งที่ละพี่น้องครับ นี่ อันนี้ของแท้เลยเด้อครับ แต่ที่เขาเก็บมาไหม ไล่ตั้งแต่บุญมาพี่น้อง
กำลังขึ้น สุดยอด สุดยอด
โอ้โห ครับ
สุดยอดความ
สะออนอะลีครับ
งาม บ่มีหม่องติเลยค่ะ เบิ่งนำกัน โอ้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหน่อยก็หลายเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งเปิดคักๆ ก่อน เปิดให้เบิ่งกันสดๆ เลย
นี่ครับ เครือในสลัดน้องไหนเครือ สลัดมันเสี้ยววินี่จังหน่อยครับ จักแชะหนึ่งหน่อย เออ โอเคยัง เรียบร้อยครับ ลุยเลย
มื้อนี้ได้แต่วงกลมไหน
<laughs> ก็ต้องเปิดออกจั่งซี้แหละ ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าของแท้บ่ บางเทื่อมันก็ว่าเป็นเห็ดปลูกบ่ เอามาตั้งไว้บ่ จั่งซี้นะครับ หลากหลายความคิดครับ นี่คือเห็ดป่าจากธรรมชาตินะครับ จากภูบ้านคำบากครับ สดๆ จากป่าเฮาเลย อุ้ย สีงามแฮงเนาะ
แม่นจ้ะ
สุดยอดครับ สะออนอีหลีครับมื้อนี้ บ่ผิดหวังครับ ช่วงขาออก นี่ครับ ว้าว มันหมาน มันหมาน เห็นทะลุกล้องมาเลย บ่อยากจะเชื่อครับ ไป หากันต่อครับ เอ้า เอาผ่านมาได้ดอกหนึ่งอะ <laughs> โอ้ ครับเบิ่ง ระโงกเหลือง ดอกหนึ่ง อ่ะ โอเคละ เฮาจะไปทางไหนกันต่อ เดี๋ยวเดินไปพุ้นเนาะ ไป ก็บ่ฮู้กันยังว่าสลัน เอาที่มืดเลยวะ โอ้ย ครับเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ได้ค่ะเลย
จะแม่นเนาะ จังซี่ละช่วงเห็ดออกมัน มันออกทั่วครับ ไป เอาไว้ปล่อยเป็นเชื้อ
เก็บกันเบิ่งค่ะ
พ้ออีกแล้วครับ
โอ้ย สองดอก
โอ้ สุดยอด สะออน สะออนดอกงามเลยเมื่อกี้
สิได้เมือบ่เนี่ย
สุดยอด สุดยอด
สิได้เมือบ่เนี่ย เก็บกันอีกแล้ว
เป็นดอกงามแม่ครับ
สิได้เมือบ่เนาะ
เอา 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 เอา
พี่ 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 พี่
โอ้ครับ ดอกสวยๆ เลย กำลังขึ้นพอดีครับ ถ้ามาแต่มื้อเช้าพอดี
โอ้ ส่ำนี้
เขาจะได้อันนั้นเลยแน่ แบบว่ากำลังถอดออกจากไข่เลย สะออนเด้ครับพี่น้องนี่ หมานหมานหมานครับ มื้อนี้ประทับใจอีหลีครับ สุดยอดแฮงครับ ช่วงแรกเฮาเก็บเห็ดระโงก ตามด้วยเห็ดผึ้งแดงขาลายครับ นะครับ ตบท้ายด้วยเห็ดระโงก สุดยอดครับนี่ครับ หมานๆ เลยครับมื้อนี้
ปิดท้ายด้วยระโงกบ้า
<laughs> อันนั้นเอาไว้ปล่อยเขาเป็นเชื้อไปครับ เขาก็จำโฮมไว้ ปีหน้าก็ออกมาเก่านี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจผมกับสลันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หมานๆ ว้าว ครับ นี่คือหนองห้วยโลกครับ ทางค่อนข้างจะลำบากโพดครับ รถก็มาเรื่อยๆ